สวัสดีค่ะมาดามโพนะคะ นี่คืออุทยานวังไทรนะคะ พญา พระธาตุเต่าทองนะคะ วันนี้มาทำบุญเช้าๆนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่มานะคะโอ้น้ำไหลผ่าน ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ อุ้ยโอ่งนี่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลย จะมีคนมาไหมเนาะเราก็ไม่เคยมาซะด้วยสิคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ จะมีพระสงฆ์ไหมเนาะวันนี้ ย้ำว่ามาเป็นครั้งแรกนะคะนี่ ถ้าไม่มีพระสงฆ์เราก็ต้อง ไปที่อื่นต่อนะคะ ไปวัดอื่นต่อนะคะ ไปใส่อ่ะ อ้าวคือบ่มี เอ๋อ เป็นครั้งแรกที่มานะ นมัสการค่ะ อ๋อหรือว่ายังไม่มาจาก บิณฑบาตคะ อ๋อพระอาจารย์ ตอนเช้านี่เขาสัมพันธ์เศร้าอยู่บ่คะ จังใดเนาะ ตอนเช้าเช้านี้เขามีสัมพันธ์เศร้าบ่คะ
อ๋อก็ เพื่อมีเพื่อบ่มีหั่นแหละ
อ๋อเนาะถ้างั้นหนูถวายดีกว่า นะคะ หนูว่าสิมาเฮ็ดบุญหลายเทื่อแล้วหนูอัน บ่ได้มาจักเทื่อค่ะ คือถ้าไม่มีคนมาเราถวายดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นการไม่เหมาะสมเนาะที่อยู่กับพระสงฆ์สอง สองคนเออสองสองต่อสองนะคะ นารีพิฆาตนะคะ ไม่ได้นะคะ น่าจะอยู่ข้างนอกไปแล้ว บริเวณ สำนักสงฆ์ อ๋อเขาเรียกเลยนะ อุทยาน ป้าขนาดคือกันแต่บ่ทัน อ้าวบ่มีอันเพิ่นว่าเพิ่นมาสายบ่ค่ะ
บางเทื่อเขาก็มาหั่นนะ
บ่เทื่อก็มาบ่เทื่อก็บ่เห็นบ่
เออเทื่อเขาก็มา เพราะมันเขามีหลายวัด
แม่นอยู่ค่ะ
เข้ามาข้างล่างเด้อ
ค่ะ อ๋อ โอ้ยขาตั้งกล้องคอยก็ได้ อ้าวเด็กน้อย ค่ะอยู่ น้องหมาน้องแมวนะคะ โอ้ไม่มี ไม่มี คนมาเลยนะ หรือว่าจักน้อยบ่ค่ะ หรือว่าจักน้อยบ่คนมา
บ่ค่อยได้มาดอกเขามาเขามาสายๆที่
มาสายๆบ่คะ
เออ
โอ้ เดี๋ยวหนูถวายแล้วหนูกลับเลยเนาะ
เออจ้ะ
เดี๋ยวจะเป็นการบ่เหมาะสมแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ นี่นะคะของถวาย
มาถวายนี่แหละนี่ถวาย
ค่ะของถวายเพิ่น ที่หนูมารอบก่อนนะ
อืมอืม
ค่ะ หนูเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
เบิ่งคะแนนนิยมกันหลายอยู่เลยเนาะเขาเขาก็เบิ่งอยู่เขาก็เบิ่งอยู่นะเอ้า
คะ อ๋ออัน หลวงพ่อเบิ้งอยู่บะ
เออ
เออที่ที่หนูลงไปวะค่ะ
อืมลงไปไปเบิ่งบ้านห้างอ่ะนะ
อ๋อค่ะเอาลืมน้ำนะ
อืมจ้ะ
มันเป็นยังเนาะ
เป็นหยัง
ถวายเท่าที่เฮามีแหละ
เออถวายเท่ากำลังเขานี่แหละ
ใช่ค่ะคือถวายพระนะคะ
เออ
ใส่ใส่ใส่นี่บ่
กระจก
ใส่กระตุก
อืม
โอ้โห
ออกได้
โอ้โหเนาะ
ถวายพร้อมที่พานนั่นแหละ
ค่ะ ไม่ได้แล้ว
อืมเอาเลย
มันซ่อนกัน
ซ่อนกัน
ค่ะ
ออกได้บอก
ได้ค่ะ ลูกไปซ่อนกันเลยเนาะ โอเค
เรียนเป็นแหล่งงานนำท่องเที่ยวเพราะมีวางลอยกระทงนะ
ค่ะ อ๋อนี่
อืม
แมว
แมวอยู่กับแมวแหละอยู่กับแมวกับหมา
มีกระมากับแมวถวายจังซี่เลยเนาะค่ะ
อืมถวายเลย
เนี่ย ลืมเอาน้ำมาไหมอยากน้ำข้างนอกก็ได้แบบ
ยาน้ำยาน้ำก็ได้มีมีน้ำอยู่บ่
นี่ค่ะอยู่ในรถ
เออไปเอาน้ำมาจาก
ค่ะ
ดื้อเด้อแมวที่ที่มันตั้งอยู่ตรง
แมวดื้อ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะคะ ไว้น้องแมว แมวเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินลูก โอ้แต่ละวันแต่ละเดย์ ลืมน้ำ อาบน้ำก่อน พี่น้องเอ้ย เพิ่นน้องหมาเพิ่น ไปหาถ้วยซามเพิ่นว่าเอามาหยาดน้ำก่อน เออ แล้วเทื่อเพิ่นก็ ให้กับข้าว สำหันเศร้าเองตัวนี่ บ่มีญาติโยมมาเนาะ ค่ะ แต่ก็มีคนมาถวายน้ำ ถวายท่าอยู่นะคะ ปุ๊บ พวกน้องแมวยืนอยู่ อยู่หลังคาค่ะลูก
ทำคนขึ้นอะไรลงมาได้นะ
ค่ะ โอ้คนขึ้นแล้วลงมาได้แมว
อืม อืม เออ เอารับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสเมจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวันสันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ผู้ใดอย่างเลาะไทยข้างหลัง
ใช่ค่ะ เราจะถวายแล้วดูลานะคะ
ย่าอย่าเออฮะ อายุวันโนสุขังพลัง
เออ
อยู่สิแหละอยู่แบบธรรมชาติ
เออ
อืม มีความสุขอยู่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าปูนทรายในย่างต้องการอยู่แม่นบ่คะ
ต้องการเออต้องการหินปูนกับทรายกับอิฐอะไรต้องการอิฐ
อิฐบ่คะอ๋อ
อยากได้อิฐนี่เพราะว่าจะได้เฮ็ดอันกำแพงพระธาตุ
อ๋อ
อืม
ถวายอิฐเนาะ
อืม
อิฐทรายประมาณนั้นนะคะ
เออ หินทรายก็แค่นั้นแหละ
แม่นบ่
ให้เขาซื้อเขาสร้างถ้าสร้างก็สร้าง ก็สร้างไปส่งเอา
แม่นค่ะ
ดีกว่าเขาไปเบิ่งเป็นเงินเป็นทองแต่เขาสร้างเป็น เป็นของเอา
ค่ะ
เด็กน้อยหาอาตมาเฮ็ดเองดอก
ค่ะ อันนี้เฮ็ดเองไปเรื่อยๆบ่คะ
อืม ถ้าได้เงินก็เฮ็ดไปเขาเจ้าบริจาคเป็นหินเป็นทรายก็เฮ็ดไป
อ๋อ มีมีช่างในจ้างช่างไหมคะ
จ้างอยู่จ้างแบบจ้างแบบเออแบบคนรู้จักกันสินะ
จ้างอยู่ อ๋อพอเขามีงบประมาณก็คือว่า จ้างเพิ่นอยู่สิบ่คะ
อืมจ้างเพิ่น
ค่ะเดี๋ยวถ้างั้นหนูขออนุญาตลานะคะ
เออเจริญเจริญ จ้า ฝนตกแล้วมั้ย
ใช่ฝนตกบนมือแล้ว
เออพายุเข้าเด้
พายุเข้านะคะ
เออ
ไปก่อนน้องแมว เข้าไปเข้าไป คนผู้ห้องก็มีเอาเด้อ อย่าห้องไรอย่าห้องไร ถวายเสร็จแล้วหยาดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเอาถ้วยชามไปเก็บก่อน อันนี้ก็คือ บริเวณนะคะ บริเวณที่เขาเรียกอุทยานเนาะ อุทยาน ใส่ชื่อยังโม่เมื่อกี้นะจำอะไรละ มีป้ายบอกชัดเจนอยู่นะคะจำไม่ได้ขออภัยนะคะ เพิ่นก็ยังต้องการ พวกทรายนะคะแล้วก็ อิฐนะคะ ธรรมชาติมากนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ข้างก่อนมาดามโมโพก็มา อ่า ไม่ได้ก็คือว่ามาทำบุญหรือเปล่าจำไม่ได้นะคะ น่าจะมาถวายน้ำท่าอะไรประมาณนี้แหละ พระธาตุพญาเต่าทองนะคะ ก็ให้ดูธรรมชาติไปนะคะ ข้างหลังเป็นแบบทุ่งนาหมดเลย โอ้ดำนาก็บ่แล้วดำฮอดพุ่นนะคะ อืม เงียบสงบนะคะธรรมชาติมากเลย วันนี้พายุเข้านะคะทุกคน โอ้โหเป็นเอกลักษณ์เลยดูค่ะ เห็ดนะคะ อืมเห็ดนี้เป็นสมุนไพรหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้นะคะแต่เอกลักษณ์มากเลย ตอนนี้ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ พญาเต่า ทองนะคะ ไม่มีญาติโยมมาเลยมีเราคนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวอำลา หลวงพ่อแล้วก็กลับนะคะ พญาเต่าทองแม่นบ่
อืมพญาเต่าทอง
พญาเต่าทองนะคะ
พญาเต่าทอง
หลวงพ่อไม่ได้ไปบิณฑบาตวะค่ะ
ก็เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวมันปวดขา
เทื่อ อ๋อปวดขาเทื่อก็ไปเทื่อก็บ่ไปนะคะ
ปวดขา อืมขาขาก็ลอยอ่ะนะ
อ๋อค่ะก็ลอย
ขามันลอย มันอัดมันมันนั่น
บางเทื่อถ้าบ่มีญาติโยมมาก็คือทำกับข้าวเองเลยใช่ไหมคะ
ก็
ตอนเช้า
ส่วนมากก็มีอยู่ บางทีเขามามาทำให้หันนะ
อ๋อค่ะ
บางทีเขาส่วนมากเขาไม่ค่อยดักอันนั้นปานใดดอก
อ๋อค่ะ อะไรลูกฮะ
ส่วนมากก็จะมาสายๆบางทีเขามา
อ๋อค่ะ
อืม ทางไกลเขามา
ทั้ง มาสายๆนะคะ
อืม
หนูขออนุญาตได้ค่ะบัดนี้
เอออาเจริญเจริญ
ค่ะ บางทีก็ใช้ศัพท์ไม่ถูกก็ขออภัยนะคะ มาดามโพค่ะไม่ค่อยรู้เรื่องประใดดอก แต่ก็ชอบที่จะทำบุญนะคะ
ผมเห็นแล้วบอกวัดอัน
ไปมาแล้วค่ะ
องค์แดงกันได้
องค์แดง ที่วัดสีแดงนะใช่ไหมคะ
เออสีแดงไปมาแล้วบอก
อ๋อ ไปมาแล้วค่ะพรุ่งนี้ว่าน่าจะไป สัมหันเศร้าอยู่นั่น อันญาติโยมเพิ่นก็มาอยู่หรือว่าตอนเช้าค่ะ
ก็ เพิ่นบิณฑบาตในมันเป็นกุศมานเอาบางทีเขามาอยู่
ใช่ใช่หนูเห็นอยู่
อืม
แต่ว่าก็มีคนมาวัดตอนจะเช้าอยู่ใช่ไหมคะ
มัน ก็บ่ค่อยมีบันไดนะส่วนมากคนบิณฑบาตแล้วก็แล้วอ่ะนะ
อ๋อ
เพราะว่าวัดมันหลายบ้านบ้านมันน้อยไง
บ้านมันน้อยแล้วก็มีสองวัดเนาะ
สามวัด
สามวัดอยู่นั่นเหรอคะ
อืม
นี่พร้อม พุ่น
บ้านบ้านบ้านมันเก่าแล้วก็วัดตึกแดงแล้วก็มันนี่สาม
สามเนาะค่ะอ๋อค่ะ
อืม เพราะว่าบ้านบ้านมันน้อยไง
บ้านมันน้อย
นอกจาก
พอบ้านน้อยก็คนไปวัดวาน้อยนะคะ
เออมันมันก็มีน้อยนะ
ค่ะ
อืม นอกจากในในในเมืองสถานที่ก็หลายอยู่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
มันมันไกลบางทีมันไกลทางระยะทางมันไปยาก
ใช่ค่ะ
อืม
ขออำลาพาจากมันก่อน
เดี๋ยวเราก็มักอยู่ความสงบเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> วัดวัดสร้างเจริญหลายกะ ก็บ่ก็บ่ค่อยมีพระอยู่แล้วทีนี้แหละ
แม่นค่ะ
ปัญหาหลาย
ปัญหาหลายเนาะ
อืมปัญหาหลายก็บางทาง อยากให้โยมก็จะได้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 ดังใจเขา
เออใช่
พระก็จะได้ดังใจนะมันก็เข้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ่ลงรอยกัน
บ่ลงร้อยการสุดท้ายกะพระกะซึกบาดนี่
มันถ้าสบายบางทีบ่เข้าใจกันนะ
ล้างลาบาดนี่ เอ่อ
อันนี้
อันนี้เป็นเป็นธรรมกายคือกันปะคะ
เป็นเออเป็นมหามหามหานิกาย
อันนี้เป็นมหานิกาย
เออทางเป็นธรรมยุทธ์
โอ้
เพิ่นสร้างของเพิ่นเองดอกเพิ่นสร้างอนุทิศลูกหามไปเองดอก
โอ้แม่นอยู่ค่ะ
อืมเพิ่นก็สิมีอยู่ดอก
ตรงใดที่บ่มีพระอยู่เพิ่นก็สิ มีคนดูแลตลอดอยู่บ่มีบ่มีห้างดอก
อืมมันบ่บ่ห้างดอกแต่เขาเขาก็มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า แต่ทางบ้านทางเฮานี่มันก็ดีอยู่อย่างว่าเฮ็ดหยังเขาก็พร้อมเพรียงกันอยู่
ค่ะ
แต่บางครั้งก็เขาก็บ่เข้าใจนิดหน่อยอะไรก็มี
ค่ะ
พระบางองค์เขาก็อยากไปปฏิบัติธรรมไปหยังที่ก็
อืมก็
บ่ได้มาจังซี่นะ
ค่ะ แม่นอยู่ บางทีเพิ่นก็จัดอันลูกวัดเพิ่นไปจำวัดเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่
ค่ะ
แต่มันก็ต้องรายงานจากเจ้าคณะตำบลนั่นแหละเขาก็ต้องไปตามสัดตามส่วนพระเจ้าหั่นนะ
ค่ะ แม่นค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะบัดนี้
ไปไป เพิ่นอาจจะส่งคนไปอยู่ดอกแต่ว่ามันมันเพิ่นก็ยังไปอบรมไปก่อน
สาย แม่นแม่นค่ะ
อืม บางคนก็ปฏิบัติดีกับเขาก็ยังให้มาอยู่แต่ว่าบางคนปฏิบัติบ่อยาก ยังบ่พร้อมกับเขาก็ยังบ่ให้อยู่
แม่นค่ะ
เมื่อพระเสียหลาย
ต้องฝึก เพิ่นต้องฝึกอยู่เนาะ
พระเสียหลายกว่าเมื่อนี่เฮ็ดหยังก็
กัน แม่นค่ะ พระเสียหลาย
อืม
ยากอยู่ดอก
อืม
ขออนุญาตเด้อค่ะ ไปอีหลีบัดนี้
ไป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 อันเลย
ไปอีหลีว่าซั่น ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะ เจ้าหมาน้อย ไม่ได้ให้กับเขาน้องหมาเลย ธรรมชาติหลายหลายนะคะ คือว่ามาดามโพกะ ไปถวายภัตตาหารผลเรียบร้อยเลยกับฝ้าวเมื่อนะคะด้วยด้วยเหตุผลที่ว่า เอ่อไม่เหมาะสมด้วยนะคะอ๋อนี่คักอยู่เด้มองนี่เนาะ เบิ้ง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 ธรรมชาติก่อนนะคะ ย่านเข้ามาบ่เหมาะสมนำก็เลย ฝ้าวเมื่อก่อนนะคะ มีคนมาบ่ บ่มีเลยนะคะ ยืดนะคะ โอ้โห ป้าคือดีแท้ ธรรมชาติมากเลยนะคะ สุดยอดเลยครับ แต่มันเตี้ยไปนิดนึงถ้าสูงกว่านี้คือสิคักเนาะ คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมไปด้วยสวัสดีค่ะ